ให้อาหารปลาตรงนู้นเหรอจ๊ะ
อาหารปลาใช่ไหม
ของเธอนั่นแหละเดี๋ยวไปแช่น้ำให้เธอกิน
สวัสดีครับทุกคนผมยุนนะครับบังคับสมิดายราบุนเป็นคนเกาหลีอยู่ที่บ้านนอกนะครับวันนี้นะครับทุกคนเราว่ามากินจิ้มจุ่มนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ตรงไหนอะที่ภูเขางูราชบุรี
ไม่ใช่ค่ะอุทยานหินเขางูค่ะ
ที่จังหวัดราชบุรีนะครับทุกคนเอาจริงๆนะวันนี้เราอ่ะจะตั้งใจกินจิ้มจุ่มที่บ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ซื้อโม
มาจิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มมาโมดินมาใช่ไหมครับแล้วก็เราว่าจำได้ว่าซื้อโมดินมาเล็กๆใช่ไหมครับต้องแช่ไว้น้ำก็เลย
อืม แรก จริงๆอ่ะเราต้องได้หม้อมาแรกๆอ่ะต้องแช่น้ำไว้ก่อนเพราะว่าเพื่อจะไม่ให้หม้อแตกแต่ทีนี้เราอ่ะแช่นานเกินไป
ใช่ไหม นานเกิน
จนดินมันแบบมันหลุด
จริงๆอ่ะหนึ่งคืนก็พอนะครับทุกคนแต่เราแช่ไว้เกือบ1 อาทิตย์ไง
อยากให้ไม่แตกนานไง
อยากจะใช้ได้นานๆนะ
อ่า
ก็เลยแบบกินไม่ได้แล้วนะครับทุกคนซื้อวัตถุดิบซื้ออะไรทุกอย่างแล้วนะก็เลยเอ้ยอย่างนั้นนะเราไปกินข้างนอกดีกว่า
อืม
ดูบรรยากาศด้วยเปิดหูเปิดตาด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
อะไรอ่ะวันนี้พาส้มมากินจิ้มจุ่มด้วยแล้วก็ดูบรรยากาศด้วยนะผม
งั้นเราไปนั่งเล่นกันก่อนให้เหนื่อยก่อน
พาดูบรรยากาศแป๊บนึง
อุทยานหินเขางูนะคะที่นี่มีงูเยอะ
อะไรนะ
ที่นี่มีงูเยอะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันลองเล่น
เอาจริงๆที่นี่ผมก็เคยมากับแม่แล้วก็เป็นคุณป้าเออร์เบนเจอร์นะครับทุกคนบรรยากาศสวยนะไม่ได้มานานแล้ว
ถ้าปั่นเรือไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เหนื่อยนะดีเหนื่อยแล้วก็ร้อนนะดีเธออยากจะปั้นเหรอ
ปั่นไหม
ไม่ปั้น
ปั่นดิ
เหนื่อยเธอเลือกสีเลย
อันไหนเบาๆไม่เหนื่อย
อันไหนเบาๆไม่เหนื่อยทุกอย่างก็เหนื่อยแล้วจ้า เธอปั้น
แต่นั่งด้วยนะตรงกลางอ่ะ อันไหนคืออะไรหรออันนี้คืออะไรหรอ
อันนี้เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไง
ถ้าเลี้ยวทางนี้คืออะไรอ่ะ
เลี้ยวซ้าย อันนี้เลี้ยวขวาโอ้โห ดูบรรยากาศ
เขาถ่ายให้ไหม
ไม่ต้อง
เธอจะได้ปั่น
อะไรนะ
เขาถ่ายให้ไหม
ไม่เอา
เธอจะได้ปั่น
ไม่เอาเอาจริงๆนะครับทุกคนแถวแถวบ้านนะมีอะไรที่แบบเดทกันสวีทกันได้เยอะนะหลายที่นะ
เธอบอกว่าอยากเดทกับเขาไง
แต่ว่าเราว่าไม่มานานไงไม่ใช่ไม่มานานนะเราว่าแบบไม่ค่อยออกมาเลยแค่ขับรถมา10
ไม่ค่อยออกไปไหน
นาทีเองอ่ะเห็นไหมมีบรรยากาศสวยแล้วก็แบบมีอะไรแบบเล่นเยอะๆอ่ะ
เธอให้อาหารปลาดิ
ทีนี้ก็ไม่มีปลาหรอกปลาก็อยู่แถวแถวคนเยอะ
มี เนี่ยซื้อมา2 ถุง
2 ทุ่มเลยเหรอ
เออ ถังขยะยูนอย่าทิ้งอ่ะโยนเกม
ว้าว
เธอเสียงดังมาก
เธอนั่นแหละ
เธอกลับด้านเธอกลับด้านเพราะว่าฝั่งนึงเธอล่มมาเธอหันฝั่งนี้ให้เขาฝั่งเขาแดดแดดเยอะ
ไม่เขาชอบ เดี๋ยว
มึงขี้โกง
อุ้ย ตรงกลางอ่ะที่นี่ตรงกลาง
ยูนปัน
ไปนี่เดี๋ยวขวาดิอย่าจับ
ไม่ไม่ไม่ เธอ
โอ้ยเด็ดเข้ามา น่าเกลียดมาก เธอนี่น่าเกลียดนะ
อย่างนั้นเธอให้อาหารปลานานๆได้ไม่มีใครว่า เธอเทไปเยอะๆดิโห
โอ้ยแต่เข้ามาเยอะใครจะแบบโอ้โห
เทดิเท
ทุกคนที่เกาหลีก็มีปันนะครับปันเหลือ แล้วที่เกาหลีกับที่ไทยไม่ต่างกันคืออะไรรู้ปะที่เกาหลีจัดเวลา
อ๋อเหรอ
ขี่ได้แค่
เธอทำไมมันเป็นวงกลมอะ
ไม่ใช่ขี่ได้แค่10 นาที20 นาทีแล้วก็มากกว่า20 นาทีคิดเงินเพิ่มแต่ประเทศไทยยังไงฟรี อยากจะขี่อะไรก็ขี่ไปอะไรเงี้ยจนถึงเหนื่อยอะไรเงี้ย
ยูทำไมฝั่งนี้เป็นแดดร้อนจังอะ
ใส่น้ำด้วยใส่นี่ด้วย ทีหลังไม่ต้องมาบอกว่าแบบขี่เรือกันนะเขาไม่ขี่เรือกับเธอแล้ว
กลับแล้วเหรอ
กลับแล้ว
มาเดี๋ยวเขาช่วยก็ได้โอ้วิวตรงนั้นสวยมากเลย
วันนี้นะครับทุกคนเราจะมากินร้านชื่อร้านไหนนะครับ
สรุปร้านไหนอะ
ร้านนี้แหละ
สรุปร้านนี้หรือร้านไหน
<laughs> เธอ
ร้านไหน
ร้านนี้แหละ
สรุปชื่อร้านนี้หรือร้านไหน
ร้านไหน
ร้านนี้ไง
เขารู้สึกเหนื่อยมากตอนนี้
ร้านนี้ชื่อร้านไหนนะคะ
นี่ไง นั่งกินแถวๆนี้บรรยากาศดีนะครับทุกคนผมก็ดู Facebook มาใช่ไหมครับมีคนกินข้าวที่นี่ดูบรรยากาศสวยมากอ่ะก็เลยผมก็อยากจะมากินกับส้ม
สั่งเลยค่ะ
เอาจิ้มจุ่มเขาก็ต้องจิ้มจุ่มนั่นแหละวันนี้เราต้องกินจิ้มจุ่มแล้วก็มี
ไหนไหนไหนเธอดูมาบอกเขาดิ
เอาส้มตำอะไรก็ได้นะกุ้งโซดาเธอชอบกินไม่ใช่เหรอส้มตำอะไรเงี้ย
ตำกุ้งสดแล้วกันปลากระพงทอดน้ำปลาเอาไหม
อืม
ไข่ตุ๋นทะเล
ได้ครับ ทุกคนเมนูจิ้มจุ่มมาแล้วนะครับ เห็นไหมมานั่งกินนะง่ายที่สุดแล้วเอาจริงๆ
อืม
แล้วก็ดูดิไม่ใช่โมดูนี่อ่ะโมดินจริงๆนะครับทุกคนเราไม่ต้องใช้แบบโมดินอย่างเดียวนะโมอย่างเงี้ยกินจิ้มจุ่มง่ายกว่าดีต่อไปนะครับทุกคนผมก็ไม่ซื้อโมดินแล้วนะไม่ซื้อแล้วนะซื้อแล้วก็พังอ่ะผมก็ซื้อโมดินมา2-3รอบอ่ะแต่สุดท้ายตอนนี้แตกหมด
จ้ะ เราดูแลไม่เป็นค่ะอย่าไปโทษหม้อดิน
เดี๋ยวเขาก็ทำน้ำนี้ให้นะน้ำจิ้มให้นะ
ขออนุญาตนะคะ
ครับ โอ้นี่อะไรหรอ
อันนี้ปลากระพงค่ะ
ปลากระพง
แล้วก็อันนี้ตำกุ้งสดค่ะ
อันนี้ตำกุ้งสด
เอาจริงๆนะเธอจำได้ปะปีที่แล้วว่าเรามาเดทกันกี่ครั้ง
ตำค่ะ
ไม่ถึง5 ครั้งนะ ใช่ไหมไม่ใช่แบบไปกินข้าวข้างนอกนะครับรู้สึกตั้งใจไปเดทกันนะไม่กี่ครั้งแต่ปีนี้ผมก็ตั้งใจไปเดทกับส้มเยอะๆนะ
ไม่ต้องหรอกค่ะเราขี้เกียจไปข้างนอก เป็นอะไรอะไรเข้าตา
ขออนุญาตนะคะ
อันนี้
อันนี้ไข่ตุ๋นค่ะ
ไข่ตุน ตอนแรกกินส้มตำก่อน ว้า ดูกุ้งสดเฮ้ยทำไมกุ้งสดเหลือแค่ตัวเดียว
เขากินไปตัวเดียวเองค่ะ
เธอมาปุ๊บกินปั๊บเลยเหรอ
แค่ตัวเดียวเองไม่เป็นอะไร
เหรอ ได้กินปลาร้าหอมปลาร้าด้วยอ่ะ เราก็ต้องกินอันนี้ด้วยจริงๆอ่ะไข่ตุ๋นอันเนี้ยต้องกินก่อนข้าวนะเลยทำให้แบบท้องสบาย อ่ะปลาหมึกด้วย นี่แหละทำให้ท้องแบบอุ่นๆอ่ะกินกับปลาหมึก โอ้ยรีบกินเกินไปอ่ะมันแบบความร้อนอ่ะแบบอย่างเนี้ย เอาพริกสดเยอะๆผมชอบอ่ะ อันนี้น้ำจิ้มแซ่บอ่ะน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวเผ็ดอ่ะเขาชอบอ่ะเปรี้ยวเค็มเผ็ด ว้าวว้าวมาแล้ว น้ำจิ้มโอเคแต่ว่าใส่ไว้ต้มไว้นานเกินไปก็เลยตาบาแข็งนิดนึงแต่น้ำจิ้มโอเคนะน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวแบบเผ็ดเค็มอ่ะพอดีแล้วก็วันนี้นะครับทุกคนอาหารก็โอเคใช่ไหมครับแต่ว่าผมชอบบรรยากาศมากกว่า ดูบรรยากาศด้วยกินด้วยรู้สึกแบบอร่อยกว่าเดิมไง
เนี่ยยูนตักไปสองครั้งทั้งหม้อเลยแค่เนี้ย
แล้วก็ร้านนี้นะครับทุกคนเปิด9 โมงเช้าถึง2-3 ทุ่มนะผมคิดว่ามาเย็นๆนะอาจจะบรรยากาศสวยกว่าเดิมอ่ะประมาณ
เขาไม่เคยเดินไปตรงนู้นเลย
อ๋อไม่มีอะไรมากเธอ
นะ
เออไม่มีอะไรมากแค่เดินเดินแบบเล่นเฉยๆวิวฮะ
ไกลปะ
ตรงนู้นไงไม่ไกลไม่ไกล ไกลไกลไกลถ้าเธอเดินใช่ไหมโอ้โหต้องเดิน2-3 ชั่วโมงนะ อย่าเพิ่งคิดจะเดินไปตรงนู้นแหละกินอันนี้กินปลาสดกินปลาเนื้อปลา อย่าสนใจตรงนู้นเลยตรงนู้นไม่มีอะไรมาก นี่นะครับหมูสามชั้นคอนโด
หมูคอนโดค่ะ
หมูคอนโดอ่ะนี่หมูสามชั้นมาทอดนะ ชิมปุ๊บ อันนี้เพิ่งทอดมาร้อนอ่ะ ผมด้วยผมนี่ใบมะกรูดด้วย ขอรู้ว่าต้องกินยังไงอันนี้ใช่ไหม ต้องกินกับใบมะกรูดอ่ะจะได้หอมมาอร่อย นี่นะ อันนี้อร่อยมากอ่ะ อันนี้ผมชอบ โอเคนะครับทุกคนวันนี้เรามาเดทกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว <laughs> จะกลับบ้านกินข้าวแล้วก็แบบปั้นเหลือเหนื่อยต้องกลับบ้านได้แล้วแล้วก็อาหารในวันนี้นะครับทุกคนโอเคนะครับ
ก็ราคาก็สมราคาค่ะ ไม่ได้แบบว่าแปลกมากหรือว่าอะไรมากแต่ว่าเราได้วิวไงได้มาแบบที่แบบใหม่ๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ ใช่คนที่อยากจะแบบเดทที่ราชบุรีใช่ไหมครับหรือว่าอยากจะแบบใช้เวลากับครอบครัวผมก็แนะนำที่นี่นะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับอยากให้ผมทำอะไรหรือว่ามีไอเดียใหม่หรือว่าอยากจะให้แบบมีร้านอาหารที่แนะนำมาอร่อยอร่อยอยากเขียนคอมเมนต์ให้เยอะๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมไปกินด้วยนะโอเคนะครับทุกคนเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ